Hello, hello, stranger. Have we met before? On a night just like this.
เอาแบบ พี่คนนั้นแก้วหนึ่งค่ะ
Have we met before?
ครับ
Underneath the moonlight kiss. The stars, they keep shining and you just keep surprising. Have we met before on a night just like this? Ooh, it's just a feeling that I
มาคนเดียวครับ
เปล่าค่ะ
know.
มากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
โอ้ย กวนตีนด้วย
มึงอยู่ไหน
กินเหล้า
มึงสงกรานต์เนี้ย
กูไม่ไป
โอ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยเพื่อนอยากมีผัว
กูไม่ชอบสงกรานต์
ทำไมอยู่กับใครเอารูปมาดูเลย
คุณ ทำ mini heart ให้หน่อยดิ อยากถ่ายรูปอะ
จะดีเหรอ
1
อย่าเลย
2
ทำไม่เป็น
3
นี่พี่เป็นคนแรกเลยนะเนี่ย ที่ไม่ถามเรื่องเสื้อกันฝนอะ
เปิดร้านเหล้าก็อย่างนี้แหละครับ เจอคนแปลกๆจนชินแล้ว
ฉันว่า ไม่มีใครแปลกเท่าฉันหรอก พนันด้วยเหล้าแก้วหนึ่งเลย ฉันเนี่ยนะ จะถูกผู้ชายทิ้งทุกวันสงกรานต์เลย เพราะเวลาฉันโดนน้ำอ่ะ ฉันจะแปลงร่างได้
เฮ้ย รอให้เล่าให้จบมัน คุณ เพราะ หยุด หยุด มันต้องลองขนาดนี้ไหม
โอ้โห ไอ้นี่ตาถึงนะเนี่ย รสนิยมดี
สะใจยัง ฉันว่าคุณแพ้พนัน ไปเอาเหล้ามาเลย
ผมว่า ผมเคยเจอคนแปลกกว่าคุณอีกนะ พรุ่งนี้มา Songkran ที่ร้านดิ เดี๋ยวแนะนำให้รู้จัก เดี๋ยว กลับบ้านร่างเดิมดีกว่านะ เจอกันพรุ่งนี้ ผมชื่อโอ้นะ คุณชื่อ
เอาละเว้ย ปิงปังปิงปังงิงแงงงิงแงง
Yeah, but oopsie dipsy daisy, I got carried away. Ooh, ooh, ooh.